เออ หลุดมา สวัสดีครับ อ่ามื้อนี้เขาสิพาไปไซแงบครับ อ่ะนำก้นไปเลยนะครับผม ไม้เด็ดนั่นหรอ
เงินหม่องที่มันอยู่ในบ่โคกนี่แต่หม่องตึกนั่นโอ้คักเขาทีละหาเนาะ
เดี๋ยว เอา นำก้นไปครับ อ่ะเดินทางครับ หาของใส่แงบใส่กบ หาอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะ น้องครับอ่าเอาก่อสร้างละ ผู้รับเหมาสมสายว้า แต่แงบนี่ก็พอแห้งนะครับเนี่ยกินขาดเลย แงบจากหลัง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ครับผม มา เงียปลากะเป็นเงียปลากระเดิดซับ ที่ผมไปยกสะดุ้งมาแล้วครับ หามาลุ้นกันว่าสิได้บ่ได้ แล้วมาวิธีการใส่ครับ
ไปเบิ่งหวานนี่เขาอันละห้า
อันละฮะกบสองสามนิ้วเนี่ย
พูดอ่ะ
อืม ครับ
มันเหม็นชิบหายว่าฉี่ปลาไม่มีคำต้มหวานไง
นั่นละมันค่อยหอม เฮ้ย
หอมจังไหนอยู่ให้เด้อ
เขาเขาเอิ้นหอมแล้วเนาะ เนี่ย
โอ้ย ให้ลองเบิ่งจากนั่นก่อนปืน
มาเดี๋ยวลองเบิ่งใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่ง
แถบพุ่นนะ คือจะมีคนมาใส่แถวพุ่น
ข้างล่างก็เด้อ
นี่ว่าที่น้ำ แต่ของลุงกินเนี่ยมันมีถึง ว่ากบ
ปาก
เก่าเขามันห้องดีๆนะ ไว้แต่เห็ดแล้วตัวนี้ ไม่เด้ โอ้ยแท็กซี่หาร เสียวเลย โอ้เหม็นชิบหายวะ ไปดูสั่งลุงกินมันหลายเด้
อืม
น้อย
นี่ครับ มาชม
กบเลยฮะกิน ตรงนี้นะเนาะ
มันต้องมีอยู่แล้วอ๋อเขาต้องกวดเป็นแปลนสิ
อืม
กวดเป็นแปลนครับ
ยำยำยำเพราะมันมีน้ำขี้ตม
ยำยำ เฮ็ดจื้อคือฮ้อนใส่เบ็ดอันใส่เบ็ดกบแล้วครับ แต่อันนี้เป็นแงบ แต่สูตรนี่เป็นขี้ปลาเน่า หอมกบแต่เหม็นคนครับ <laughs> ครับ
อืมเราบ่ได้ ปืน โอ้เหม็นชิบหายวะ
แยะ
บ่เหม็นเหม็นอันนี้เด้อนี่ บ่เหม็นเหม็นเปิดนี่เด้ เหม็นฉี่ปลามันเนี่ยฉี่ปลาฉันเปิดได้เปิดมาคือไกลได้บ่เนี่ยเหี้ย
โอ้ยใส่อยู่ดิ
มันใส่รอกินมันซื่อ
อ๋อรอกินมัน
อยู่สำนีสมุนทางก็ถือกินน่ะ มา
<laughs> โอ้ สิบ่ล้างน้ำอย่างดีแล้วควรสิได้ขัวกบอะ
มันบ่ได้นั่นหรอกพอถึงน้ำแล้วมันก็ละลายไปนะ
เขามาลองได้ล่อล่อขางล่อแอวมันนะเด้
ฮะ
เดี๋ยวใส่ในนี่เลย
เอาใส่ไหนเนาะ
สร้างว่าเถอะ
โอ้ของแม่คอนบ่ถิ่นกูเนาะอันนึง
ครับ
นี่มันไม่ดีวะ นี่มันเก่าโอ้ อันนี้ไม่วะอันนี้บ่แม่นดอก
กบหน่อยในให้นะกะลายครับผมอันนี้เป็นข้าวมะลิกำลังถอก โอ้
เออ
ปีนี้ได้กินข้าวกินน้ำอยู่ดอกครับผมทุกไฮ่ทุกทงทุกนาละทุกเจ้าละ ข้าวงามครับ แต่หากขี่กับเหม็นพอฟันกัน
ฉี่ปลาฉี่ปลา
ขี่ปลา ครับ
ใส่แบบนี้
พูดแล้ว <laughs>
ไม่เหม็นไม่เหม็น ฉี่ปลาฉี่ปลา
มันเข้าได้ทั้งสองทางเลยบ่เนี่ย
เอาสองทัก
อ๋อ ปั๊บ
เสียบไม่ขัดไว้เอาเอียงมาปกน้อยมาเนี่ย
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวมันยัง
งาต้นเข่าเพิ่นเราเบียง <laughs> ครับวิธีการใส่เนาะพี่น้องครับ ใส่แงบกบ
บอกว่าเจาะน้าผู้นี้ โอ้โหยุดน้าผู้นี้ม่วนปืน น้อยหนึ่ง โอ้ยเขาอะไรสามอะไรสี่มา
สองนิ้วเนี่ย
เออแล้วแต่ตัวใหญ่ได้เขาสามนิ้ว
เป็น บ่
เนี่ย
แต่บักเฒ่าๆมีบ่
บักเขาเมื่อนั้นรัดหน้าประตูมาเสียกว่าเขามา
เอาปกปานนั่นดิ
โอ้โห ผมมันจะโดดหาดอกมันจะเข่าหาดอก
อืมเดี๋ยววันนี้เขาหาเองครับ
คนหาเขาจนได้
นะ
ไปแล้ว
น้ำมีบ่ ใส่นี่ด้วย
ใส่ที่ดิน
ปากสร้างเด้
โอ้โหปากกาใส่ไป น้ำต้นนี้ก็แล้ว
มีอยู่แล้วนะให้ลงนะ
นี่นี่นี่ นี่ใส่กันล่ะแน่นอน
งั้นกบหน่อยมันอยู่น้ำนี่
น้ำมันหัวหน้าผมยง
ไปครับรุ่นไปเลยไกล ครับใส่หลังที่สองคือมุมคันนะ กะสิห่างอยู่กันอยู่ประมาณ ให้หนึ่งครับแต่ตามจริงว่าต้องห่างอันนี้ก็ได้เพราะว่าช่วงนี้กบมันชุ่มครับผม กบมันชุ่มบ่จำเป็นต้องห่างขนาดนี้ ที่เพิ่นบอกว่าเอาบักจังๆกันห่างๆให้มันเข้าอันก็ บังละ มันเต็มเอ็ดพุ่นละ <laughs> เอา มันได้กินกันก็บ่จัก นะครับ สูตรเก่าคือเก่าล่ะครับ วิธีการใส่
ไม่ได้ติด นี่แหละครับสูตรใส่
สูตรใส่ บ่ได้ยุ่งยาก ส่ำนี้ก็ละได้ไปอยู่ไปกินนะครับ แต่มื้อนี้ผมเพิ่งว่างครับ อันนี้เป็นคลิปแรกของผมเลยนี่ใส่แงบกบนี่ ลองเบิ่งครับว่าสิมานบ่ อ่าลุ้นนำกันครับ เมื่อกี้เนี่ยผมก็เริ่มมาจากใส่มาจากฝุ่นสามแล้วครับ นำผ่านซ้ายไปอีก ผู้รับเหมาสมไซ ต้นบักกะเดาต้นนี้คืองามด้วยนะ <laughs> ครับ ใส่บ่ยาก เห็นห้อยตีนมันอยู่ด้วยนะ นี่เด้ห้อยตีนมันนะ หงายๆอยู่นะ เฮ้ย มันบ่มันลุ้นกันครับ
แรงครับแรง
แรง กินกินข้าวอิ่มแล้วมายามรถ คันบ้องสั้นกะ บ่ต้องบ่ต้องกินข้าว มันล่อกบไปขวา <laughs> มาครับได้อยู่แล้วล่ะ บ่มีหยังมากมายครับ
ใส่ง่ายๆครับใส่ง่ายๆเบิ่งรอผลงานครับ
ใส่ง่ายๆ ใส่บ้านๆรอผลงานรถ
อืม นี่ล่ะปลูกน้อย
เป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาล่ะครับ เนาะให้พันซ้ายแล้วใส่ก่อน เดี๋ยวยามนั้นเราค่อยมายามพร้อมกันครับผม เอา มียามสองรอบครับ โอเคครับรอติดตามตอนยามนะครับผม หลังสุดท้ายแล้ว แงบสิบสิบสี่หรือสิบห้าสิบห้าหลังครับ สุดท้ายแล้ว เป็นแปะใส่เป็นแปลนเลย ลองเบิ้ง หลังสุดท้ายแล้วครับ ถือมีดมานำบ่
ฮะ
มีดอยู่เด้
หลังกูสิเด้
จี มื่นก็สิได้ยกสะดุ้งอีก ยกสะดุ้งแล้วก็ให้แงบกบอยู่เบิดปีเบิดชาติแหละพี่น้องครับ รอลุ้นนำกัน ผมก็สิยกสะดุ้งแล้วใส่แงบกบอยู่ต่อไป เพราะว่าว่านแหก็อาจจะเบิดฤดูแล้วครับเบิดหนองว่านแล้ว ผู้ทางจังหวัดอื่นเพิ่นมีว่านก็มีครับ แต่น้ำน้ำห้วยนี่ต้องรอให้น้ำแห้งจักหน่อยครับพี่ได้พาไปว่านแหอยู่ รอเอาแบบหลายๆรูปแบบน้ำครับ ครับ เป็นหลังสุดท้ายแล้ว พี่น้องค่อยมาลุ้นน้ำกันครับ อาจจะเป็นคืนนี้หรืออาจจะเป็นมื้อเช้าคอยติดตามกันครับ มาสำเร็จขันไซ ผู้รับเหมาสมชาย <laughs> ลุ้นกันนั่นบ่ครับ
รุ่นรุ่นกันรุ่นกัน
ลุ้นกัน อ่ะ
ตัวรุ่นนี้ใครอยู่เนี่ย
ครับ ยามยามมาแล้ว <laughs> สิบห้าหลัง กบ กบน้อยเจ็ดแปดตัวฮะถือว่ามานคือเก่าละ ครับ ตอนนี้ติดธุระครับ ติดธุระ
นี่
ยามมาแล้ว หืม เฮ้ย
ไปพอเขียดโม่นี่
เขียดโม่หรือกบแล้วเนี่ย <laughs>
กบประทันไงกบประทันไง
อ่ากบพันไงครับพี่น้อง
อืม โอ้ตาย
ยามมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
ไปกินกัน
โอ้ตอนไปรุ่น บ่มีชะให้พี่น้องพาพี่น้องไปรุ่นครับ โอ้ รุ่นอยู่บงนี้แล้วโลดอะ มาบ่ทันครับ มึงนึงอัน สิไปยกสะดุ้งต่อเด้ ยัน คนจองบ่องสะดุ้งก่อนครับ ก็เลยให้ นายพรานสายเรามาก่อน แล้วก็มานพอสมควรแล้วครับ เอาพอได้ปนอยู่
เออมึง มึงยันรถกูไปฮอดสวนได้เด้อกูจะเตรียมมาเดี๋ยวกูจูงไปเขาเบิ่งนี่
ครับ
รุ่นนี้ก็จะปึกเขาเจ็ดเขาแปดมาได้เนี่ย
<laughs> กบน้อย
ซ้ำเฉียดโม่นี่เนาะ
<laughs> เออ
อุ้ย
หลุดมือ <laughs> หลุดมือเออเอาพี่น้องครับ
โอ้แต่พวกนี้ ปล่อย
ปล่อยปล่อยให้มันใหญ่ อ่าสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ มันมานะครับ